สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่างรมย์สุรินทร์นะครับวันนี้ก็จะมา บอก มาเจอสาเหตุนะครับ เจอสาเหตุของ โนวา เอส นะครับ เวลาใส่เกียร์เข้าไปแล้ว ขาเกียร์ไม่ดีดกลับนะครับ เวลาเราตกเกียร์แล้วก็ปกติมันจะต้องดีดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ ขาเกียร์ไม่ดีดนะครับ ขอพูดงี้นะครับตอนแรกก็คือรถเครื่อง เครื่องคันนี้นะครับนี่ ผมพูดอยู่นะครับ ก็ มานะครับลูกแตกนะครับใช้เป็นลูกโนวาเดตนะครับ เป็นลูกแตกแล้วก็ มาก็ทำการอัดก้านนะครับอัดก้านฝานเพื่อสูบใหม่นะครับ แล้วก็ประกอบเข้ามาใหม่นะครับแกนเกียร์กับ คันเกียร์นะครับเชื่อมติดมาผมก็ได้ทำการตัดนะครับตัดทิ้งเพื่อจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อ คันเกียร์กับแกนเกียร์มานะครับมาประกอบ อันนี้คือเครื่องประกอบเสร็จแล้วนะครับ นะครับ ประกอบอยู่นี่ครับ แล้วมาเจอปัญหานะครับปกติ ขาเกียร์นะครับเนี่ย ขาเกียร์เวลาเราใส่เกียร์เข้าไปนะครับ มันจะต้องดีดขึ้นเนาะอย่างเงี้ยนะครับ แต่เวลาตั้งคลัตช์นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งคลัตช์ให้ดูนะครับ นี่นะครับผมตั้งคลัตช์แล้วนะครับตั้งคลัตช์เดี๋ยวผมจะ ลอง test เกียร์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวแต่ นี่นะครับผมตั้งคลัตช์นะครับแล้วผมจะ ลอง test เกียร์นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ มันค้างอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอานิ้วจิ้มดูนะครับ เนี่ยมันดีนะครับ ปกติรถ เวลาเราเหยียบเกียร์มันต้องดีดขึ้นมานะครับแต่อันนี้มันค้างนะครับเห็นไหม แล้วก็ตกขึ้นมานะครับมันถึงจะดีด ปกติมันต้องเหยียบแล้วดีดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือคันเกียร์ใหม่นะครับแกนเกียร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามันเป็นมาจากอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็แกะมาแล้วนะครับ มา ย้ำว่าเป็นแกนเกียร์ใหม่นะครับตัวนี้ นี่นะครับใหม่นะครับ อันเก่าอยู่ไหนอะ นี่คืออันเก่านะครับผมตัดไปแล้วนะครับ ตัดสองท่อนนะครับอันนี้คืออันใหม่ และนี่ก็อันใหม่ครับ นี่นะครับ นี่เราจะให้ดูองศานะครับ จะมองไม่ค่อยรู้นะครับแต่ว่า องศามันจะผิดกันนิดหนึ่งนะครับ จากการกด ตัวนี้คือซื้อมาใหม่อันนี้ก็ใหม่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใส่ไปแล้ว มันค้างเหมือนในคลิปนะครับที่ผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใส่อันนี้ดูนะครับ นี่นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป กดคัดนะครับ หลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับเราจะมาลองเกียร์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ดีดนะครับ นี่นะครับดีดปกตินะครับ คันเกียร์ไอ้แกนเกียร์ตลาดนะครับแกนเกียร์ตลาดบาง อยากจะ ฝากบอกเพื่อนๆช่างนะครับ ฝากบอกเพื่อนๆช่างว่า ตัวนี้ผมก็ซื้อมานะครับสองอันนะครับ สองอันตัวที่ใช้ได้นี่คืออันที่สามนะครับ ไอ้สองอันนั้น ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ควรจะ เอาไปเทียบนะครับเวลาซื้อ ให้องศามัน เป๊ะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ผิดพลาดนะครับอาการปัญหาโลกแตกนะครับ มัน น้อยนะครับที่จะเจออาการแบบนี้นะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ กด ติดตามกดถูกใจนะครับกด subscribe ด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube ช่างรมย์สุรินทร์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดสาระดีๆนะครับ ขอบคุณมากครับ